สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาศึกษาในบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับประจุไฟฟ้านะครับ แล้วก็กฎของคูลอมบ์นะครับ สำหรับบทเรียนนี้เนี่ยก็จะ บอกว่า อธิบายว่าประจุไฟฟ้าคืออะไรเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีแรงเกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้านะครับ ซึ่งสามารถที่จะคำนวณได้จากกฎของคูลอมบ์นะครับ แล้วเราก็จะได้ทราบถึงที่มาของกฎของคูลอมบ์ นะครับสำหรับบทเรียนนี้เนี่ยก็จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้เราทราบว่าไอ้เจ้ากฎของคูลอมบ์นะครับมันมาได้ยังไง นะครับแล้วก็ ดูว่าการทดลองอะไรนะครับที่นำไปสู่กฎของคูลอมบ์นะครับ ซึ่งกฎของคูลอมบ์เนี่ยก็เป็นกฎเกี่ยวข้องกับแรงทางไฟฟ้าครับ ข้อที่สอง เมื่อเรารู้แล้วว่ากฎของคูลอมบ์เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเราก็มาดูว่า ไอ้เจ้าค่าคงที่ของคูลอมบ์นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างไอ้เจ้าค่าคงที่อันนี้ กับปริมาณที่เรียกกันว่าสภาพยอมในสุญญากาศเนี่ยมันเป็นยังไง ครับ ข้อที่สาม เราก็จะใช้กฎของคูลอมบ์เนี่ยแหละครับ มาคำนวณหาขนาด แล้วก็ทิศทางของแรงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าครับ ข้อที่สี่เราก็คราวนี้เราจะมารวม แรงทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบนประจุไฟฟ้าใดๆนะครับ คือประจุไฟฟ้าอันนึงอาจจะมีแรงเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งแรงเราจะรวมกันอย่างไร ข้อที่ห้าเนี่ยเราก็จะมาดูถึง ระบบที่มีประจุไฟฟ้ามากกว่าสองตัวนะครับหลายๆตัว แล้วก็ดูซิว่าเราจะรวมแรงกันอย่างไรนะครับคำนวณแรงได้อย่างไร ครับประจุไฟฟ้าเนี่ยก็คือสิ่งที่แสดงอำนาจทางไฟฟ้าให้กับวัตถุนะครับประจุไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยเป็นคูลอมบ์นะครับประจุไฟฟ้าก็มีอยู่สองชนิดด้วยกันครับก็คือประจุบวกนะครับ กับประจุลบครับ ประจุบวกนะครับซึ่ง จะแทนด้วย วงกลมบวกสีฟ้านะครับ และประจุลบซึ่งก็จะแทนด้วยวงกลมลบนะ มีสีแดงนะครับตามที่เห็นในจอ วัตถุเนี่ยจะมีสภาพทางไฟฟ้าเป็นบวกก็คือ จะเป็นวัตถุที่มีประจุบวก นะครับก็คือค่าของความเป็นประจุบวกเนี่ยมากกว่าค่าของความเป็นประจุลบ นะครับ ส่วนวัตถุที่มีสภาพไฟฟ้าเป็นลบ ก็คือวัตถุที่มีประจุลบนะประจุรวมเป็นลบนะครับก็คือค่าของความเป็นประจุลบเนี่ยมากกว่าค่าของความเป็นประจุบวก นะครับ ส่วนวัตถุที่มีสภาพทางไฟฟ้าเป็นกลาง ก็อาจจะเป็นวัตถุที่ไม่มีประจุอยู่เลย นะครับก็จะไม่มีค่าประจุ หรือเป็นวัตถุที่มีประจุบวกและลบเท่าๆกัน เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นศูนย์ก็จะถือว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าได้เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ในธรรมชาติเนี่ยประจุลบที่มีปริมาณน้อยที่สุดก็คือประจุลบของอิเล็กตรอนครับ ส่วนประจุบวกที่มีปริมาณน้อยที่สุดนะครับก็คือประจุของโปรตอนครับ อันนี้หมายความว่าเมื่อเราแบ่งวัตถุออกไปให้เป็นชิ้นเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับอันนี้เรามองเฉพาะสภาพทางไฟฟ้าสภาพความเป็นบวกเป็นลบของประจุนะครับ แบ่งออกไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วหน่วยเล็กที่สุดที่เราจะเจอก็คือ ถ้าไม่ใช่อิเล็กตรอนก็จะเป็นโปรตอนเสมอ นะครับเล็กกว่านี้เนี่ยแบ่งไม่ได้แล้วหรืออาจจะกล่าวได้ว่านะครับประจุไฟฟ้าของวัตถุใดๆก็ตามนะครับเกิดจากการรวมตัวของอิเล็กตรอนและก็โปรตอน นะครับประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนและก็โปรตอนเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติประจำตัวของอนุภาคทั้งสองครับ ในทำนองเดียวกันกับมวลนะครับอิเล็กตรอนมีมวลอิเล็กตรอนก็มีประจุไฟฟ้าโปรตอนมีมวลโปรตอนก็มีประจุไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนนิวตรอนเนี่ยมีมวลอย่างเดียวแต่ไม่มีประจุ นะครับเพราะฉะนั้นประจุไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสมบัติเฉพาะตัว นะครับ ตามตารางเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ก็จะมี ประจุไฟฟ้าขนาดของประจุไฟฟ้าเนี่ยเท่ากับโปรตอนแต่ว่า มีเครื่องหมายตรงกันข้ามกันครับสสารต่างๆเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยอนุภาคพื้นฐานเหล่านี้นะครับก็คืออิเล็กตรอนโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับอย่างเช่น ในกรณีของฮีเลียมสี่ฮีเลียมสี่เนี่ยจะมีโปรตอนอยู่สองตัว มีอิเล็กตรอนอยู่สองตัว นะครับอยู่ข้างนอก แล้วก็นิวตรอนอีกสองตัวอยู่รวมกับโปรตอนข้างใน นะครับ เราก็สามารถที่จะคำนวณค่าประจุไฟฟ้าของฮีเลียมสี่ได้นะครับโดยยกเอาตารางออกมานะครับดูค่าประจุไฟฟ้าของโปรตอนและอิเล็กตรอนเอามารวมกัน เราก็จะได้ว่า ฮีเลียมสี่เนี่ยก็จะมีประจุรวมเป็นศูนย์เนื่องจาก ขนาดประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนกับโปรตอนนั้นเท่ากัน แต่มีเครื่องหมายตรงกันข้าม ก็คือ มีบวก สอง โปรตอนแล้วก็มีลบสองประจุของอิเล็กตรอน สองอันรวมกันก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นฮีเลียมสี่ก็จะถือว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ธาตุอื่นๆหรือวัตถุอื่นๆก็เช่นกัน หากเราทราบว่าวัตถุนั้นๆเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอนกี่ตัวอิเล็กตรอนกี่ตัว เราก็จะคำนวณได้ว่าประจุไฟฟ้ารวมของวัตถุนั้นจะมีค่าเท่าไหร่ ครับดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่านะครับ หน่วยที่เล็กที่สุดหน่วยประจุที่เล็กที่สุดเนี่ยก็คือหน่วยประจุของอิเล็กตรอน แล้วก็โปรตอนครับ เอาละตอนนี้เราทราบแล้วว่า วัตถุต่างๆที่มีประจุเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหน่วยเล็กที่สุดเป็นอะไรบ้าง คราวนี้ถ้าเราเอา วัตถุสองตัวหรืออนุภาคสองตัวมาอยู่ใกล้กัน นะครับ จะเกิดแรงขึ้นไหมนะจะเกิดปฏิกิริยากันอย่างไรนะครับเราก็พบว่าถ้านำอนุภาคที่มีประจุ นะครับทั้งสองอนุภาคเนี่ยมาอยู่ใกล้กัน ก็จะเกิดแรงกระทำขึ้น นะครับบนอนุภาคทั้งสองซึ่งเราก็สังเกตพบอีกว่าถ้าอนุภาคทั้งสองมีประจุเหมือนกัน นะครับเช่นบวกกับบวกหรือลบกับลบ มันก็จะเกิดการผลักกัน นะครับตามรูปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ารูป A นะครับจะเป็นประจุบวกสองตัวอยู่ใกล้กัน รูป B เนี่ยจะเป็นประจุลบทั้งคู่ จะเห็นได้ว่าแรงที่เกิดขึ้นบนประจุบวกและลบแต่ละตัวเนี่ยเป็นแรงที่ พยายามจะผลักประจุทั้งสองออกจากกัน ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อนุภาคเคลื่อนที่เราก็จะพบว่า มันจะเคลื่อนที่ออกจากกัน ด้วยทิศทางที่ตรงกันข้ามครับ นะครับดูทิศการเคลื่อนที่ตามลูกศรได้ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าประจุทั้งสองเป็นชนิดที่แตกต่างกัน ตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกมันก็จะเกิดการดึงดูดซึ่งกันและกัน ตามภาพ C เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราปล่อยให้อนุภาคทั้งสองเคลื่อนที่ อนุภาคทั้งสองจะเคลื่อนที่พุ่งเข้าหากันตามแนวของลูกศร จากตารางเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทิศทางของแรงเนี่ยจะเป็นแรงผลักหรือแรงดูด ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของประจุทั้งสองครับ สมมุตินะครับว่าจากตารางเนี่ยนะครับ ประจุทั้งสองเป็นบวกทั้งคู่หรือประจุทั้งสองเป็นลบทั้งคู่สิ่งที่เราได้ก็คือแรงที่ผลักกัน นะครับส่วนถ้าเกิดว่าประจุตัวที่หนึ่งเป็นลบตัวที่สองเป็นบวกนะครับหรือว่าตัวที่หนึ่งเป็นบวกตัวที่สองเป็นลบ ซึ่งมีประจุต่างกันนะครับแรงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแรงดูดครับนะครับแรงดูดและแรงผลักที่เกิดขึ้นบนประจุเหล่านี้เนี่ย มันเป็นแรงทางไฟฟ้าครับ สมการที่ใช้คำนวณหาแรงที่เกิดขึ้นว่ามีความแรงเท่าไหร่มีขนาดกี่นิวตัน นะครับเราจะใช้กฎที่เรียกว่ากฎของคูลอมบ์ ซึ่งกฎนี้ก็ตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับที่ได้ทำการทดลองขึ้นในปีคศหนึ่งเจ็ดแปดห้าโดยคูลอมบ์เนี่ยได้ทำการทดลองเพื่อศึกษาแรงระหว่างประจุ โดยใช้เครื่องมือง่ายๆดังภาพครับ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของเครื่องมือจะเป็นคานเล็กๆที่เป็นฉนวน แล้วก็จะมีลูกพิษ ติดที่ปลายคานนะครับก็คือลูก A กับลูก B นะครับข้างละลูก เสร็จแล้วเราก็จะเอาคานอันนี้ไปแขวนเข้ากับลวดเส้นเล็กๆทำให้คานอยู่ในแนวระดับ ซึ่ง การแขวนในลักษณะนี้จะทำให้คานสามารถที่จะขยับไปมาได้นะครับบิดไปมาได้ เราก็จะมีลูกพิษอีกลูกหนึ่งก็คือลูก D นะครับมาห้อยไว้ใกล้ๆกับลูก A แต่ว่าลูก D เนี่ยขยับไม่ได้ นะครับถูกตรึงไว้อย่างนั้น ทีนี้เวลาเวลาที่เราทำการทดลองเนี่ยเราก็จะทำการทดลองโดย ตอนแรก ให้ลูกกลมๆ A กับ D เนี่ยไม่มีประจุ เมื่อ ลูกกลมทั้งสองไม่มีประจุไอ้เจ้าคานอันนี้ก็จะไม่เคลื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนที่อยู่เฉยๆ ครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งสมดุลเสร็จแล้วเราก็จะให้ประจุแก่ ลูกกลม A และ D ถ้าเกิดว่าเราให้ประจุที่เหมือนกันให้กับลูก A และลูก D เราก็จะพบว่ามันเกิดแรงผลักขึ้นระหว่าง A กับ D ทำให้คานหมุนแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ประจุที่ต่างกันนะครับเช่น A เป็นบวก D เป็นลบเราก็จะพบว่า คานก็จะหมุนเช่นกันแต่จะหมุนในลักษณะที่ A กับ D เนี่ยเข้าใกล้กันมากขึ้น นะครับ จากผลการทดลองเนี่ยเราก็จะพบว่า ถ้าเกิดว่าเราให้ค่าประจุที่เหมือนกันระหว่าง A กับ D แล้วจะเกิดแรงผลัก แต่ถ้าเกิดว่า เราให้ประจุที่ต่างกันระหว่าง A กับ D ก็จะเกิดแรงดูดขึ้น แรงอันนี้เนี่ยจะทำให้เกิดโมเมนต์กระทำต่อคานส่งผลให้คานเบนออกจากแนวเดิม โดยที่มีลวดเงินเป็นแกนในการหมุน นะครับลวดเงินเนี่ยก็จะถูกบิดไปตามปริมาณการหมุนของคานทำให้เกิดแรงต่อต้านการบิดของลวดเงินขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นตามมุมที่บิดมากขึ้นดังนั้น สำหรับแรงระหว่างประจุค่าหนึ่ง จะทำให้เกิดมุมบิดค่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแรงมาก มุมที่บิดไปก็จะมีค่ามากถ้ามีแรงกระทำน้อยมุมที่บิดไปก็จะมีค่าน้อย ซึ่งมุมที่คานบิดไปนี้อ่านได้จากสเกลที่อยู่รอบๆแล้วเราก็สามารถที่จะเอาค่ามุมบิดอันนี้ไปช่วยในการคำนวณหาแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุ จากการทดลองของคูลอมเนี่ยนะครับทำให้สรุปได้ว่า แรงระหว่างประจุระหว่าง A กับ D เนี่ย จะแปรผกผันกับกำลังสองของระยะห่างระหว่าง A กับ D แล้วก็แปรผันตรงกับผลคูณระหว่างประจุของ A กับ D นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราแทน F นะครับสัญลักษณ์ F เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้สัญลักษณ์ F เป็นแรงระหว่างประจุ ครับ R ใหญ่คือระยะห่างระหว่าง A กับ D คิว หนึ่ง กับ คิว สอง คือประจุของ A และ D ตามลำดับ เราก็สามารถที่จะเขียนได้ว่า F แปรผกผันกับ R กำลังสอง F แปรผันตรงกับ คิว หนึ่ง คูณด้วย คิว สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า F แปรผันตรงกับ คิว หนึ่ง คูณด้วย คิว สอง หารด้วย R กำลังสอง จากคณิตศาสตร์เราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะแปลงการแปรผันเนี่ยให้เป็นสมการ ใช้เครื่องหมายเท่ากับได้โดยการใส่ค่าคงที่ลงไป นะครับเราก็จะได้สมการออกมาเป็น F เท่ากับ K ใหญ่ คิว หนึ่ง คูณ คิว สอง หารด้วย R กำลังสอง ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นสมการของคูลอมโดย F เนี่ยจะแทนขนาดของแรงระหว่างประจุมีหน่วยเป็นนิวตัน คิว หนึ่ง และ คิว สอง จะแทนประจุของอนุภาคตัวที่หนึ่งและตัวที่สองมีหน่วยเป็นคูลอม R ใหญ่เป็นระยะห่างระหว่างประจุมีหน่วยเป็นเมตร และ K ใหญ่จะเป็นค่าคงตัวที่เรียกว่าค่าคงตัวของคูลอม ซึ่งถ้าหากว่าประจุทั้งสอง อยู่ในสุญญากาศ ค่า K ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเก้าคูณสิบยกกำลังเก้า นิวตันคูณด้วยเมตรกำลังสองหารด้วยคูลอมกำลังสองครับ ค่าคงตัวของคูลอมอันนี้ จะมีความสัมพันธ์กับปริมาณหนึ่งที่เรียกกันว่า สภาพยอมในสุญญากาศ ซึ่ง ตามสมการนะครับ ค่า K ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่พาย เอปซิลอนศูนย์ นะครับเอปซิลอนศูนย์นี้คือสภาพยอมในสุญญากาศ ซึ่งมีค่าประมาณ แปดจุดแปดห้าสี่ คูณสิบยกกำลังลบสิบสอง ฟารัดต่อเมตร ถ้าเกิดว่าประจุทั้งสองเนี่ยอยู่ในตัวกลางอื่นเช่นน้ำ ค่าของสภาพยอมก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ตัวกลาง นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ประจุไฟฟ้าอยู่ในตัวกลางอื่นที่ไม่ใช่สุญญากาศ กฎของคูลอมเนี่ยก็จะเพิ่มค่าคงตัวตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าสภาพยอมสัมพัทธ์ นะครับก็คือ epsilon r ค่าสภาพยอมสัมพัทธ์อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลาง นะครับ ค่าสภาพยอมสัมพัทธ์ของตัวกลางต่างๆเนี่ยก็จะแสดงให้ดูในตารางนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าค่าสภาพยอมสัมพัทธ์ของสุญญากาศคือหนึ่ง เพราะฉะนั้น กฎของคูลอมก็ก็เหมือนกับเราเอาเอปซิลอนศูนย์คูณกับหนึ่งก็จะได้ค่าเอปซิลอนศูนย์นะครับ ค่าสภาพยอมสัมพัทธ์ของอากาศ ก็คือหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่างกันที่ทศนิยมลำดับที่สี่ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้าแปดเก้าแปดหก นะ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับหนึ่งมาก ส่วนค่าสภาพยอมของน้ำที่อุณหภูมิต่างๆเช่น อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสก็จะมีค่าสภาพยอมเป็นแปดสิบแปด นะอุณหภูมิหนึ่งร้อยก็จะมีค่าสภาพยอมเป็น ห้าสิบห้าจุดสาม เป็นต้น นะครับ จะเห็นได้ว่า หากเราวางประจุไว้ในอากาศกับสุญญากาศ แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต่างกันน้อยมากเพราะว่า ค่าสภาพยอมสัมพัทธ์ของสุญญากาศกับอากาศเนี่ย เกือบจะใกล้เคียงกันเลย แต่ถ้าเราวางประจุทั้งสองไว้ในน้ำ แรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุจะมีค่าลดลง หลายเท่าตัวเลยทีเดียว แสดงว่าเนี่ยก็คืออิทธิพลของตัวกลางนะครับที่มีต่อแรงทางไฟฟ้า ตอนนี้เราทราบถึงกฎของคูลอมนะครับเราทราบแล้วว่า สมการที่ใช้ในการคำนวณแรงเป็นอย่างไร เราทราบแล้วว่า วัตถุหรือว่าประจุไฟฟ้าถ้าอยู่ในตัวกลางต่างๆเนี่ยเราจะคำนวณอย่างไรนะครับตอนนี้เราลองมาคำนวณโจทย์ง่ายๆดูครับ อ่าลองดูนะครับตอนนี้เรามีประจุสองก้อนก็คือ บวกสองคูลอม กับบวกหนึ่งคูลอม ยึดติดห่างกันเป็นระยะทางสองเมตร ให้หาซิว่าแรงที่เกิดขึ้น บนประจุทั้งสองเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ ในข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นการหาแรงที่เกิดขึ้นบนประจุไฟฟ้าธรรมดา เราก็จะใช้กฎของคูลอม ครับจากสูตรเนี่ย F ก็มีค่าเป็น K คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย R กำลังสอง ในที่นี้ถ้าไม่ได้พูดว่ามันอยู่ในตัวกลางไหนเราก็จะบอกว่ามันอยู่ในสุญญากาศ แทนค่าสูตร K ซึ่งเป็นค่าคงที่ คิว หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็นสองคูลอม คิว สอง ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งคูลอม R ก็จะมีค่าเป็นสองเมตร แทนค่าในสมการทั้งหมด ก็จะได้คำตอบออกมาว่า ขนาดของแรงที่เกิดขึ้นบนประจุไฟฟ้า จะมีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้า นิวตัน จากที่เราคำนวณเนี่ยนะครับเราก็จะได้ขนาดของแรงที่เกิดขึ้นบนประจุไฟฟ้า นะครับซึ่ง แรง สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้า นิวตันเนี่ย เกิดขึ้นทั้งบนประจุบวกหนึ่งคูลอมและบวกสองคูลอม คราวนี้เราจะมาลองดูว่าทิศทางของแรงที่คำนวณได้เนี่ย มันอยู่ในทิศไหนครับ จากที่เราทราบเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าถ้าเกิดว่าเป็นประจุเหมือนกัน จะเป็นแรงผลัก เพราะฉะนั้น เราก็ลองดูโจทย์ของเรานะครับประจุของเราเป็นบวกหนึ่งกับบวกสองคูลอม เพราะฉะนั้น แรงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแรงผลัก นะครับ ดังนั้น แนวแรง สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้า นิวตันก็จะอยู่ ในแนวที่จะผลักประจุทั้งสองออกจากกันครับ ตามรูปครับ อันนี้ก็คือ การคำนวณนะครับการใช้กฎของคูลอมคำนวณแรงที่เกิดขึ้นกับประจุสองตัว คราวนี้สมมุติว่าเรามีประจุมากกว่าสองตัวเป็นระบบของประจุสามตัวขึ้นมา เราจะคำนวณแรงที่เกิดขึ้นอย่างไร นะครับลองดูแบบทดสอบอันที่สองนะครับ ถ้ามีประจุสามก้อนวางติดกันอยู่ นะครับในแนวเดียวกัน นะครับเพราะนั้นก็คือ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เนี่ยอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันทั้งหมด โดยกำหนดให้ คิว หนึ่ง เนี่ยมีค่าสองคูลอม คิว สอง มีค่าสี่คูลอม แล้วก็ คิว สาม ซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยมีค่าหนึ่งคูลอม โดยที่ระยะห่างระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สาม แล้วก็ คิว สาม กับ คิว สอง เนี่ยเท่ากันก็คือสองเมตร เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ก็จะห่างกันสี่เมตร นะครับ คราวนี้เราอยากจะรู้แรงที่กระทำกับเฉพาะประจุ คิว สาม เท่านั้นว่ามีค่าเท่าไหร่ ในกรณีนี้เราก็จะเห็นได้ว่า มันมีประจุมากกว่าสองก้อนเพราะฉะนั้นการหาแรงระหว่างประจุเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณคิดออกมาเป็น คู่คู่ได้ ในกรณีนี้เราก็จะแยกออกมาเป็นสองคู่ก็คือ คิว หนึ่ง กับ คิว สาม แล้วก็ คิว สอง กับ คิว สาม ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราต้องการหาแรงที่กระทำต่อประจุ คิว สาม เท่านั้น นะครับ เราจะหาแรงที่ คิว หนึ่ง กระทำกับ คิว สาม แล้วก็ คิว สอง กระทำกับ คิว สาม แล้วมารวมกันก็จะเป็นแรงที่เกิดขึ้นบน คิว สาม เรามาดูคู่แรก เรามาดูคู่แรกก่อนนะครับ ระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สาม สมการในการหาค่าของแรงก็คือ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สาม หารด้วย R กำลังสอง แทนค่าทั้งหมดเราก็จะได้แรงเป็น เขียนแทนด้วย เอฟ หนึ่งสาม นะครับ มีค่าเป็น สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นิวตัน ตอนนี้เราก็จะมาคิดคู่ คิว สอง กับ คิว สาม ดูนะครับ สมการที่ใช้ในการหาค่าแรงก็ยังเป็นสมการเดิมก็คือ F เท่ากับ K คิว สอง คิว สาม ส่วนด้วย R กำลังสอง แทนค่าทั้งหมดก็จะได้ว่า เอฟ สองสาม ซึ่งก็คือแรงที่เกิดขึ้นบนประจุตัวที่สาม ที่เกิดจากคู่ สอง สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นิวตันครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่า เอฟ หนึ่งสาม มีค่าเท่าไหร่ เอฟ สองสาม มีค่าเท่าไหร่ เราจะมาดูทิศทางกันครับว่า เอฟ หนึ่งสาม เนี่ยชี้ไปทิศไหน เอฟ สองสาม ชี้ไปทางทิศไหนนะครับ เนื่องจากเป็นประจุเหมือนกันทั้งสามตัว เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่งสาม ก็จะต้องชี้ไปในทิศที่จะผลักประจุสามออกไปห่างจากประจุที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่งสาม ก็จะมีทิศชี้ไปทางขวามือ ส่วน เอฟ สองสาม ก็เช่นกันครับ ก็จะเป็นแรงที่ผลักประจุสามให้ห่างจากประจุสองออกไป เพราะฉะนั้น เอฟ สองสาม ก็จะมีทิศชี้ไปทางซ้ายมือ ซึ่งทิศก็จะตรงกันข้ามกันนะครับ ระหว่าง เอฟ หนึ่งสาม กับ เอฟ สองสาม ในการหาแรงลัพธ์ทางไฟฟ้า เราจะต้องนำแรงทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ซึ่งจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแรงทั้งสองเนี่ยมีทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตั้งว่าเราจะให้ทิศที่ชี้ไปทางขวาเป็นบวกนะครับ ส่วนทิศที่ชี้ไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นลบ เพราะฉะนั้นแรงรวมก็จะมีค่าเป็น เอฟ หนึ่งสาม บวกด้วย เอฟ สองสาม เท่ากับ เอฟ หนึ่งสาม ก็จะเป็นบวก เพราะชี้ไปทางขวามือ เราก็จะแทนค่า เอฟ หนึ่งสาม เป็น สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า ส่วน เอฟ สองสาม เนี่ยจะเป็นลบ เพราะว่าชี้ไปทางซ้ายมือ ก็จะมีค่าเป็นลบด้วย เก้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า ผลลัพธ์ออกมาเป็นลบ สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า ติดลบแสดงว่าแรงลัพธ์เนี่ยมีทิศชี้ไปทางซ้ายมือ มีขนาด สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นิวตัน เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้ คิว สาม วิ่ง โดยที่ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง อยู่อยู่เฉยๆ ไม่เคลื่อนที่ คิว สาม ก็จะวิ่งไปทางซ้ายมือครับนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าแรงที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่ามากทีเดียวนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย แรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุเนี่ยมันไม่มีมากขนาดนี้เพราะว่า ประจุที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับขนาดหนึ่งหรือสองหรือสี่คูลอมที่เราใช้เนี่ย มันเป็นประจุที่ เราเราจะไม่เจอนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือประจุที่อยู่ในตัวอย่างอันนี้เนี่ย ไม่ใช่ค่าประจุที่เป็นจำนวนเต็มคูณกับประจุของอิเล็กตรอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในธรรมชาติเวลาที่ อนุภาคจะมีประจุก็จะเป็นจำนวนเต็มคูณกับค่าประจุของอิเล็กตรอนหรือโปรตอนเท่านั้นนะครับแต่เพื่อความง่ายในการคำนวณในตัวอย่าง เหล่านี้เราก็เลยใช้ตัวเลขนะครับที่ง่ายๆนะครับ ในการคำนวณค่าแรงเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆจากบทเรียนนี้นะครับก็นักเรียนก็คงจะได้รู้จักแล้วว่าประจุไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับแล้วแรงระหว่างประจุเป็นอย่างไรนะครับ ก็คงจะสามารถจะคำนวณได้ว่านะครับขนาดของแรงมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ทิศทางอยู่อยู่ในทิศไหนจากกฎของคูลอมบ์นะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่านักเรียนก็คงจะสนุกสนานกับบทเรียนนี้ครับ สวัสดีครับ